เอาละครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์ Python ของผมนะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมครับ มาตะลุยกับ Last Boss กันเลย ก็คือสิ่งที่ชื่อว่า pipenv ซึ่งในตัว pipenv เนี่ย เดี๋ยวผมจะเทียบให้คุณผู้ชมดูครับ ระหว่าง pip บวก virtualenv กับ pipenv มันคือการจัดการ library แล้วก็แพ็กเกจเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างแล้วก็ความเท่ที่ต่างกันอยู่ เดี๋ยวไปดูกันที่กราฟิกประกอบดีกว่า สิ่งที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูมาตลอดเลยครับ คือผมใช้ pip ร่วมงานกับ virtualenv ใช่ไหม คือมันก็ดูใช้งานได้ปกติ ผมก็สามารถติดตั้ง library หรือว่าแพ็กเกจครับ ลงในโปรเจกต์ของผมได้ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ คือถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งครับ ผมเผลอลบ library อะไรบางอย่างทิ้งไป เพราะว่าอาจจะอยากประหยัดเนื้อที่เครื่องหรือว่าอะไรสักอย่างครับ หรืออีกสถานการณ์หนึ่งครับ คือผมส่งต่อโปรเจกต์ให้เพื่อน เพื่อให้เพื่อนเนี่ยเอาโปรเจกต์ของผมไปทำต่อได้ เพื่อนผมก็ต้องมานั่งไล่ install ตัว library หรือว่าแพ็กเกจใหม่ทั้งหมดเลยครับ หรือถ้าเกิดผมไม่ต้องการให้เพื่อนผมเขาไล่ install ใหม่ ผมก็ต้องมีกระบวนการอะไรสักอย่างครับ ซึ่งมันจะวุ่นวายมากเลยผมบอกเลย เพราะฉะนั้นชีวิตเราครับ เราต้องเดินทางไปหาสิ่งใหม่ที่มันดีกว่า เราต้องทำการค้นหาครับ แล้วผมก็ค้นหาเจอ pipenv pipenv เนี่ยการทำงานมันก็จะทำงานได้แบบเดียวกับที่ pip บวก virtualenv ทำงานเลยนะครับ ก็คือมันสามารถติดตั้ง library หรือว่าแพ็กเกจลงในโปรเจกต์ของเราได้ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษเลยครับ ถ้าเกิดเกิดสถานการณ์เดียวกัน ก็คือเผลอลบ library หรือว่าส่งต่อให้เพื่อน เพื่อนเราครับ ก็แค่สั่งคำสั่งนี้ pipenv install ทุกอย่างจบ หมายความว่าเราไม่ต้องมาทำการนั่ง install library หรือว่าแพ็กเกจครับ ทีละตัวใหม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นต่อไปครับสิ่งที่ผมจะทำให้ดูก่อนเลยสิ่งแรก ก็คือผมจะทำการติดตั้งตัว pipenv นี้ครับลงในเครื่องของเราก่อน ถ้าเกิดไม่ติดตั้งมันก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะทำการเปิดตัว Terminal ขึ้นมา เพราะว่าผมจะทำการติดตั้ง pipenv ครับ เป็นแพ็กเกจแบบ global จะได้เรียกใช้ได้ทุกที่ อันนี้ผมซูมมาดีกว่า ซูมไป สิ่งที่ผมจะทำเลยครับ ผมก็ใช้ตัว pip เนี่ยติดตั้ง pipenv ก่อน โดยคำสั่งนี้ครับ ถ้าเกิดอยู่ใน Terminal เป็น pip 3 ในเครื่อง Mac แล้วก็ install pipenv ซึ่งจริงๆตัว pipenv อันนี้ผมลงไว้แล้วนะครับ มันก็จะเร็วมากเลย อันนี้เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อความชัวร์ครับ ผมจะดูว่า pipenv ถูกติดตั้งแล้วด้วย pip 3 list เป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่า อันนี้ครับถูกติดตั้งเสร็จเรียบร้อย pipenv ของผมเป็นเวอร์ชัน2020.11.4 อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย ใช่ใหม่ล่าสุดจริงปะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันก็ใหม่อยู่ เอาไปว่าใช้ได้แล้วกัน ทีนี้ผมก็จะมาลองใช้งานตัว pipenv นี่ครับ กับตัวเฟรมเวิร์กที่ใช้ในการสร้างเว็บตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Django เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาที่หน้าเว็บของ Django ก่อนครับ ในเว็บเขียวนี้ครับผมขอบอกเลยว่าผมมีความหลังกับเว็บนี้มากเลย อย่างแรกเลยครับ ตอนที่ผมเพิ่งเคยหัดเขียนเมื่อหลายปีก่อนครับ ผมเข้ามาปุ๊บ ผมบอกเลยว่างง งงจริงๆ งงจัดๆ เพราะว่าหน้าเว็บมันเยอะมากครับ แต่ว่าพอผมใช้ไปใช้มาครับ ผมก็เริ่มคุ้นเคยแล้ว เอาเป็นว่าตอนนี้ผมก็เขียนได้แล้วแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเล่นให้คุณผู้ชมดูครับ แล้วก็อย่างที่ 2 เลยครับ อันนี้ผมมีความหลังกับเพื่อนผม แต่ก่อนผมก็จะเรียกเขาครับว่า Django Django ใช่ไหม อันนี้ผมก็ตลกตัวเองมากเลย ผมก็เรียกมาตลอดครับเสลอเรียกมาตลอด จนกระทั่งเพื่อนผมคนหนึ่งครับ มาบอกว่าไอเนี่ยมันอ่านว่า Django ผมก็อ้าวจริงเหรอ ผมก็ทะลึ่งอ่าน Django มาตั้งนานไอ้บ้าเอ้ย เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเกิดผมเผลอเรียกมันนะครับว่า Django อันนี้ผมขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ ผมอาจจะมีติดปากบ้างเป็นบางโอกาส ก็เอาเป็นว่าเริ่มต้นใช้งานกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแบบง่ายๆแล้วกัน เพราะว่าหน้าเว็บเขาครับมันจะมีลิงก์อะไรอยู่เยอะแยะมากเลย เริ่มต้นใช้งานก็ไปที่ตรงนี้ครับ Try tutorial แล้วสิ่งที่ผมจะทำสิ่งแรกเลยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าเขาเขียนว่าต้องรันฟังก์ชันนี้เพื่อตรวจสอบ แปลว่าสิ่งที่ผมต้องลงครับ คือชื่อนี้ไอชื่อเกือบจะ Django อีกแล้ว Django ลง Django กลับไปที่ PyCharm ผมต้องปิด terminal ไปก่อนนะครับ ไม่ใช้งานมันแล้วปิดไป ประหยัดเนื้อที่ แล้วก็สิ่งที่ผมจะทำเลยครับ คือผมจะสร้างโปรเจกต์ใหม่ แล้วจัดการมันด้วย pipenv ผมก็ไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็ new project ผมจะสร้างไว้ที่ โอเค desktop เลยตามสูตร มาสิลูก ไปที่ desktop ครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ใหม่ อันนี้ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ไปเลยว่า welcome to my world จัดไป create แล้วก็กด open ไปเลยจ้า แล้วคุณผู้ชมสังเกตไหมครับ ไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนไปละ คือถ้าเกิดของใครยังไม่เปลี่ยนไปนะครับ ให้มากดเปลี่ยนมันหน่อย จากตรงนี้ครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น virtualenv ใช่ไหม แต่ว่าคราวนี้ผมมี pipenv ขึ้นมาละ ไอ้ conda นี่ช่างมาก่อนมันกินเนื้อที่เครื่องมากเลยผมลบไปละ น่าเบื่อจริงๆ ตอนนี้แหละครับเราจะสามารถใช้ pipenv ในโปรเจกต์ของเราได้ละ แล้วก็เช็คตรงนี้หน่อยครับว่าใช้ Python เวอร์ชัน3.9 อันนี้ผมก็เพิ่งลงมาใหม่ แล้วก็กด create จัดไป เปิดแทน Windows นี่เลยครับ this window แล้วตรงนี้ก็รอสักครู่ครับ ให้มัน set up ก่อน set up pipenv environment เสร็จยังเอ่ย โอเคครับ เร็วมาก อันนี้ PyCharm เวอร์ชันใหม่นะครับ เขาก็จะสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า main.py มาให้เรา ซึ่งตอนนี้จริงๆ ถ้าเกิดผมกด run มันก็กดได้เลยไม่ต้องมา config อะไรใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้ครับผมจะไม่ใช้ main.py เพราะว่าตัว framework Django นะครับ เขาจะไม่ใช้ตัว main.py ในการสั่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ของเว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยขึ้นมา ผมก็จะลบออกไปครับ มันลบตรงนี้ใช่ไหม delete โอเค จัดไป delete ไป ทีนี้สิ่งที่เราจะเหลือครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าตอนนี้เราเหลือแค่สิ่งเดียวก็คือไอ้ pip ไฟล์ ไฟล์นี่แหละครับ มันใช้ในการจัดการตัวโปรเจกต์ของเรา ทีนี้ต่อไปเลยครับ ถ้าเกิดผมลองลงตัว Django เข้าไปในโปรเจกต์ของผมดู ผมก็จะลงผ่านทางนี้ครับ Terminal ของ PyCharm มันก็จะเปิดขึ้นมานะครับ Setup ตัวเอง เห็นไหมครับว่าตอนนี้ pipenv เนี่ยมันทำงานในโปรเจกต์ Welcome to my world ของผมแล้ว สิ่งที่ผมจะทำเลยครับก็คือ pipenv install สิ่งที่ชื่อว่า Django ลงไป อันนี้ก็จะคล้ายๆ pip install นะครับ กด enter ไปแล้วก็รอสักครู่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอว้าไปตอนที่มันติดตั้งเสร็จเลยละกัน แล้วตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งตัว Django นะครับ ลงในโปรเจกต์ของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าไอ้ไฟล์ pip ไฟล์เนี่ยของเรามันเปลี่ยนไป สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยครับคือตรงนี้คำว่าแพ็กเกจเนี่ยมันมีคำนี้ขึ้นมาครับคำว่า djang คำว่า Django โอ้ยโอเคครับ สิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นมาครับ มันหมายความว่าถ้าเกิดไฟล์ pip ไฟล์ของเราไฟล์นี้ครับไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ไม่ว่าเราจะส่งให้เพื่อน หรือว่าเราจะทำการลบทั้งหมดออก แล้วเหลือแค่ pip ไฟล์ไว้ เราจะสามารถสั่ง pipenv install ครับเพื่อติดตั้งตัว Django เนี่ยติดตั้งใหม่ลงมาได้ โดยที่ไม่ต้องไปไล่ติดตั้งทีละอย่างครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยครับคุณผู้ชมสังเกตไหมครับ มีไฟล์ใหม่เกิดขึ้นมา แต่ว่าไฟล์นี้จะไม่สำคัญเท่าตัว pip ไฟล์นะครับ อันนี้คือ pip file .lock ไอตัว pip file .lock เนี่ยมันเป็นตัวบันทึกครับว่าเราได้ทำการติดตั้งอะไรลงไปบ้าง แต่ก็อย่างที่ผมบอกครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยโฟกัสสิ่งเดียว ก็คือไอ้ไฟล์ pip file pip file แบบไม่มี .lock นะ เพื่อความชัวร์ครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นไอ้ตัว Django ให้คุณผู้ชมดูดีกว่า ว่ามันสามารถรันเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาได้จริง ผมก็จะทำตาม tutorial ของเขาเลยครับ มีอะไรให้เล่นบ้างเอ่ย create project โอเคครับ ขั้นตอนแรกครับ เขาบอกว่าเราต้องใช้ command นี้ครับ django เอ้ย Django admin start project อันนี้ผมก็ copy ไปเลยแล้วกัน django อีกแล้ว ติดปากจริงๆ ไม่รู้จะทำไงให้หายไปจากปาก ไม่รู้จะทำไงให้หายไปจากสมอง โอเคครับ ตอนนี้เขาก็ทำงานให้เราเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าโปรเจกต์ของผมมันอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ย ผมก็นึกว่ามัน error อะไร มันไม่ปรากฏครับ อันนี้ผมต้องไปโฟกัสที่อันนี้ แล้วโฟลเดอร์ my site ถึงจะเกิดขึ้นมา ทีนี้สิ่งที่ตัว Django ให้เราทำต่อเลยครับ หลังจากที่สร้างตัว my site ก็คือตัวโปรเจกต์เนี่ยขึ้นมาแล้ว ผมจะทำให้คุณผู้ชมดูครับว่ามันรันได้จริง อยู่ตรงไหนวะ อันนี้อธิบายโครงสร้างนี่ข้ามไปก่อน ยังไม่ถึงคลิปของ Django นะครับ ผมยังไม่อธิบายดีกว่า ผมก็จะ Copy อันนี้ครับ command python manage.py run server เพื่อเปิดเว็บขึ้นมา ผมก็จะ copy command นี้ครับไปวางในนี้ ซึ่งจริงๆมันจะมีการอะไรวะเนี่ย ทำไม error อะ Python manage py run โอเค ผมต้อง edit หน่อยครับ เนื่องจากอันนี้ไอตัว manage.py ของผมมันไปอยู่ในโฟลเดอร์ mysite อีกที อันนี้จริงๆจะมีวิธีในการแบบสร้างโฟลเดอร์แบบไม่ให้ไปซ้อนกันแบบนี้นะ เดี๋ยวผมค่อยทำให้คุณผู้ชมดูในคลิป Django ของผมดีกว่า อันนี้รันตรงนี้ไปก่อน Python mysite manage py อันนี้ไม่ใช่ มันต้องอย่างนี้ mysite slash manage.py run server จัดไป ได้ปะ เย้ ได้จริงด้วย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะเปิดเว็บขึ้นมาดูครับว่ามันรันได้จริง กดไป โอ้เย่ โอเค ผมโล่งแล้ว ผมนึกว่ามันจะมี error อะไรอีก เอาเป็นว่าตอนนี้ครับ เราทำการติดตั้ง Django ลงในโปรเจกต์ของเรา ด้วยการใช้ pipenv เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมก็จะมีสถานการณ์จำลองนะครับ ที่ผมจะเล่นให้คุณผู้ชมดู ก็คือผมจะส่งโค้ดของผมครับไปให้เพื่อนผมทำต่อ ซึ่งเพื่อนผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือตัวผมเองนี่แหละ แต่ว่าผมจะสมมุติตัวละครอย่างนี้ ตอนนี้ผมเป็นคนที่สร้างเว็บนี้ขึ้นมานะครับ ในตัวโปรแกรม PyCharm ผมจะส่งต่อโปรแกรมนี้ครับทั้งหมดเลยทั้ง pip ไฟล์แล้วก็ไฟล์ Python เนี่ยไปให้ VSCode เป็นโฟลเดอร์โปรเจกต์ใหม่ ซึ่งสิ่งที่ผมต้องทำเลยครับ ผมก็จะปิดเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก่อน กด Ctrl C อันนี้ใน Mac นะ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปก่อนครับ ผมจะต้องทำการปิดตัว PyCharm ออกไปครับ เมื่อกี้ผมปิดแบบถาวรและไอตัว Run Server เนี่ย ผมก็ quit ไปเลย อันนี้ก่อนจะ exit โอเค ผมเปิด VS Code ก่อนดีกว่า เปิด VS Code ไปครับ แล้วก็กลับไป exit ตัว PyCharm หน่อย แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ VS Code แล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือ ผมจะสร้างโฟลเดอร์โปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ เป็นไอตัวเมื่อกี้แหละครับ ผมจะรับไฟล์จากเพื่อนมา อันนี้ผมก็กด Open ไปก่อนครับ Open ไปที่โฟลเดอร์ใหม่ โฟลเดอร์ตั้งไว้ที่ Desktop เหมือนกัน เมื่อกี้เพื่อนผมมันตั้งชื่อว่า Welcome to my world ใช่ไหม อันนี้ครับ ผมจะตั้งชื่อใหม่เป็น new folder ไปครับ new folder ที่ Desktop เป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Welcome to another world แล้วก็กด create เสร็จแล้วก็กด open เลยครับ ทีนี้สิ่งที่ผมต้องไปทำต่อครับก่อนที่ผมจะเล่นใน VS Code คือผมต้อง copy โค้ดของเพื่อนมาก่อนใช่ไหม ผมก็จะไปที่ตัว desktop ครับ แล้วก็เปิดไปที่อยู่ไหนวะ Welcome to my world อยู่นี่ โอเค ผมจะ copy ไฟล์ทั้งหมดมาเลยครับ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดเดี๋ยวก่อน ผมจะทำการ copy ไฟล์สำคัญมาครับ 2 ไฟล์ ก็คือไฟล์นี้ครับ my site เป็นข้อมูลเว็บไซต์ของเรา แล้วก็ pip ไฟล์ แค่ 2 ไฟล์นี้ครับ แล้วก็ copy ไปไว้ที่ desktop แล้วก็ welcome to another world ตอนนี้มันว่างครับ แล้วก็ตอนนี้ไม่ว่างแล้ว แล้วตอนนี้ครับใน VS Code ของผมก็จะมีไฟล์ 2 ไฟล์นี้มาใช้งานแล้ว ทีนี้สิ่งที่ผมต้องทำต่อไปเลยครับ ผมจะใช้ pipenv install ครับ ในการติดตั้งตัว Django ลงมาในโปรเจกต์ของผมบน VS Code ซึ่งอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่นะ ผมก็ไปที่อันนี้ครับ เปิด Terminal ก่อน แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนื่องจากว่า VSCode เนี่ยมันไม่ได้ทำแบบที่ PyCharm ทำให้เราใช่ไหม คือเวลาที่เราเปิด PyCharm มาครับ PyCharm จะทำการ setup เพื่อให้เราพร้อมใช้ pipenv กับโปรเจกต์นี้ แต่ว่า VSCode ไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้เราต้องทำการ manual หน่อยครับ คือเราต้องทำการพิมพ์ command ไปเพื่อบอกว่าตอนนี้ใน VSCode เราจะใช้ pipenv กับโปรเจกต์นี้ ด้วยคำสั่งนี้ครับ pipenv shell อันนี้ก็เป็นตัว activate นะครับ แล้วตอนนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้โอเคมาแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังทำการใช้ pipenv กับโปรเจกต์ Welcome to Another World ทีนี้สิ่งที่ผมต้องทำต่อเลยครับ เนื่องจากว่าตัว pip ไฟล์ตัวนี้ เห็นไหมครับว่ามันบอกว่ามีแพ็กเกจที่ต้องติดตั้งก็คือไอตัว Django ผมก็ทำการติดตั้งไปเลยครับ จัดไปอย่าให้เสีย pipenv install แต่ไม่ต้องมี Django ตอนนี้เขาก็จะทำการติดตั้งครับ โอเค ถ้าเกิดมาแบบนี้แปลว่าใช่ ใช่แล้วแหละ ต้องทำได้ เดี๋ยวผมจะขอว้าไปตอนที่เสร็จเลยละกัน แล้วตอนนี้ pipenv ก็ทำการติดตั้งตัว Django นะครับ ลงในโปรเจกต์ของเราเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก่อนที่ผมจะรันตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Django ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ไขสถานการณ์อะไรสักอย่างก่อน คือไอตัว Terminal ของ VSCode นี้ครับ มันอยู่ข้างล่างแบบน่าเกลียดมากเลย ถ้าเกิดมันอยู่อย่างนี้ครับ มันจะโฟกัสยาก คือตอนที่ผมทำลงคลิปนะครับ มันจะดูชิดขอบล่างไปเลย อันนี้ผมขอแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอไปหาวิธีแบบดีๆก่อนดีกว่า ว่าจะทำให้ตัว Terminal มันอยู่ได้ยังไงบ้าง อันนี้ผมก็จะพิมพ์ command ไปครับ command สำหรับ run server ของ Django ขึ้นมา command นี้ผมจำได้ปะจำได้ดิ ผมเก่งขนาดนี้ นี่ครับ Python แล้วก็ตามด้วย mysite อันนี้หาที่อยู่ของตัว manage.py นะ manage.py แล้วก็ run server เป็นไงล่ะจำได้หมดเลย สุดยอด ทีนี้เดี๋ยวลองไป refresh ที่หน้าเว็บดูครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ครับว่าตอนนี้เว็บของเรายังรันได้ปกติ ไป refresh ปุ้ม โอเคครับ ตอนนี้เว็บไซต์ของเราใช้ได้ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันย้ายที่อยู่ของโปรเจกต์มาครับ จากตอนแรกมันอยู่ที่ Welcome to my world ใช่ไหม ตอนนี้หน้าเว็บของเราครับ มันถูกเปิดที่ Welcome to another world แล้วนี่ก็เป็นการปราบ last boss ตัวสุดท้ายนะครับของซีรีส์ Python จบลงไปเรียบร้อยแล้วก็คือตัว pipenv โดยถึงแม้ว่าซีรีส์ของ Python นะครับจะจบลงตรงนี้ แต่ว่าผมสามารถเล่นเรื่อง Python ได้ต่ออีกครับ คือจะมี plan ที่ผมเขียนไว้คร่าวๆนะครับ ก็จะมี 2 เรื่องหลักๆ ที่ผมจะทำต่อจากนี้ด้วยการใช้ Python อย่างแรกเลยครับก็คือผมจะลองใช้ Python เนี่ยครับมาทำโจทย์ดู ก็จะเป็นโจทย์การเขียนโปรแกรมต่างๆครับด้วยการใช้ภาษา Python แล้วก็อย่างที่ 2 เลยครับที่ผมอยากทำก็คือเอาตัว Python เนี่ยแหละครับมาสร้างเว็บ ซึ่งเว็บนี่ผมก็หนีไม่พ้นตัวนี้ครับไอตัวโปรดของผมไอ Django เนี่ย โดยตอนนี้ผมก็จะขอเวลาหน่อยนะครับ ขอเวลาไปเรียบเรียงเนื้อหาให้มันดีๆก่อน ก่อนที่จะเอามาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างสนุกสนาน ยังไงรอติดตามได้ในซีรีส์ต่อไปเลยครับผม